แจกส่วนลด 10,000 บาท BC House Real Estate สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแจกส่วนลดให้ผู้ติดตามและผู้ที่ชมคลิปนี้โดยเฉพาะ 10,000 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจสินค้าของ BC House Real Estate อยู่ วันนี้เรามาแจกส่วนลด 10,000 บาทค่ะ ส่วนลด 10,000 บาทนี้ใช้กับสินค้ารุ่นไหนได้บ้างนะคะ ใช้ได้กับสินค้า 2 รุ่นค่ะ นั่นก็คือบ้านสำเร็จรูปรุ่นมูจินั่นเองค่ะสำหรับบ้านสำเร็จรูปรุ่นมูจินะคะ เป็นบ้านสไตล์มินิมอลผสมกับสไตล์มูจิของญี่ปุ่น รุ่นนี้จะขนาด6คูณ3เมตร วัสดุเป็นผนัง Isowall นะคะ มีการตกแต่งลายไม้สวยงาม มีประตู 2 บานนะคะ เป็นประตูบานใหญ่ 1 บาน และประตูกระจกบานสไลด์บานเล็กอีก 1 บาน พร้อมทั้งกระจกวงกลมให้ความรู้สึกมินิมอลมินิใจมูจิมูใจสุดๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ราคา 239,900 บาท ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ capture ไปเลยค่ะ รับส่วนลดไปเลย 10,000 บาท และอีกหนึ่งรุ่นเป็นรุ่นไฮไลท์เลย นั่นก็คือรุ่น Muji Extra นั่นเองค่ะ Muji Extra ขนาด6คูณ6เมตรนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมพื้นที่ 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่นและ 1 ห้องน้ำนะคะ เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับทำเป็นบ้านที่อยู่อาศัย หรือรีสอร์ทมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นสไตล์มูจิเช่นเดียวกันนะคะ มีกระจกบานใหญ่นะคะ มีกระจกวงกลมทุกห้องติดแอร์นะคะ ทั้งห้องนั่งเล่นและห้องนอน พร้อมห้องน้ำในตัว รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 369,900 บาท พิเศษบวกให้อีก 5,000 ไปเลยค่ะ รุ่นนี้ลดไปเลย 15,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจแคปคลิปนี้แล้วส่งให้แอดมินได้เลย ทักไปได้ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลย ใครสนใจรุ่นไหนคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะคะ